ตอนนี้ก็ หลังจากที่ว่าเราหายไปนานมากเนาะไม่ได้ทำคลิปนานมาก วันนี้นะคะเราอยู่กับดาราสาวคนหนึ่งค่ะ ซึ่งนั่นก็คือน้อง
สวัสดีค่ะชื่อเอวี่ค่ะ
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะไปเดินสายทำบุญกันแบบแตกแตนเลยนะคะ
แบบแตกแตนเนาะ
ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่แรกของเราอ่ะ จะเป็นที่ไหนนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
ตามไปชมตามไปชมกันเลยค่ะ
เฮ้ย เข้าตรงไหนอ่ะ
ด้วยเครื่องสักการะนี้
จ้า ด้วยเครื่องสักการะนี้
ขอความสุขสวัสดี
ค่ะตอนเมื่อกี้เราอยู่ที่วัดที่หนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นสถานที่ที่เราจะมาทำบุญเสริมดวงกันเป็นสถานที่ที่สองนะ สถานที่ตรงนี้ก็คือ ศาลเจ้าพ่อเสือนะ ก็คือแบบว่าใครที่ เกิดปีชง ใครที่ชงนะก็มาไหว้กันไหว้เสริมดวงกัน ก็ จริงๆแล้วชงอะค่ะ มีทั้งชงดีกับชงไม่ดี แต่ว่ามันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเนาะ ถ้าเราทำดีเราก็จะมีผลดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้ทุกคนทำความดีกัน แล้วก็ละเว้นความชั่วนะคะ พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็ ออกไปข้างนอกช่วงนี้ช่วงโควิดต้องใส่แมสแล้วก็พกแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในกันเพื่อความปังเนาะ นี่นะคะนี่ก็เป็นชุดสะเดาะเคราะห์ของคนเกิดแต่ละปีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในกัน แต่ว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปก็เราก็จะถ่ายสถานที่รอบๆนะ แล้วก็ให้ทุกคนอธิษฐานเอากันนะคะ
ตอนนี้กำลังจะไปที่เสาหลักเมืองนะคะ นั่งตอนนี้นั่งอยู่บนรถตุกๆค่ะ Amazing มากเลยค่ะ
เรียกเขาว่า Amazing Thailand
จริง Thailand
ตุ๊กตุ๊กสามล้อโอ้เนาะ feel พอ feel มานั่งสามล้อก็อีก feel นึงเลยพี่เนาะ
อันนี้พอเฉลิมบุรวงศ์ไทยแลนด์
Thailand
เจอกันที่เสาหลักเมืองค่ะ
ขากล้องนี่ไม่ไหวขากล้องจะล้มมาเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่
ศาลหลักเมืองค่ะ
ศาลหลักเมือง แต่ว่าศาลหลักเมืองปิดเนื่องในโอกาสโควิดนะคะ เขาบอกว่าอาจจะเปิดวันที่1ปะวันที่1กุมภาถ้ายังไงเดี๋ยววันที่1เราจะมาไหว้กันอีกเนาะยังไงก็ อธิษฐานรอบนอกกันไปก่อนนะ หลังจากที่ว่าเราได้ตะเวนทำบุญแบบชิงฉู่นะคะ วัดแรกก็คือวัดสร้อยทองเนาะ
ค่ะ
วัดที่สองคือศาลเจ้าพ่อเสือ แล้วก็วัดที่สามก็คือศาลหลักเมืองเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ กับบรรยากาศวันนี้
อ๋อ วันนี้ก็รู้สึกว่าทำบุญเริ่มทำบุญตั้งแต่8 โมงนะคะตะเวนเดินทำบุญตามวัดนะคะ รู้สึกว่าวันนี้ อิ่มบุญมากเลยค่ะอิ่มบุญ
อิ่มบุญมากเนาะ
รู้สึกสนุกค่ะ สนุกไปด้วย อิ่มบุญไปด้วยค่ะ
เนาะค่ะ ก็วันนี้บรรยากาศข้างนอกถึงว่ามันจะร้อนเนาะแต่ว่าข้างในใจของเราอะ อิ่มบุญเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญนะ
อิ่มบุญ แล้วก็เย็น
แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ รักษาศีลของตัวเองแล้วก็หมั่นทำความดีถึงใครจะไม่เห็น พระพุทธเจ้าเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นตัวเรารู้แค่นั้นละค่ะมันก็จะทำให้เราสุขใจ ปีนี้ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะ ทุกข์ทนหรือว่าอาจจะพบเจออุปสรรคอะไรหลายๆอย่างในหน้าที่การงานเนาะก็อยากให้ทุกคนนะคะตั้งสติแล้วใช้ชีวิตอยู่กับความจริงไม่ว่า ชีวิตจะเป็นยังไงอะค่ะก็อยากให้ทุกคน สู้แล้วก็ไม่ท้อถอยเนาะ
ค่ะ
อย่าหมดพลังในตัวเอง
ค่ะแล้วก็อยาก จะฝากให้ทุกคนด้วยค่ะ เวลาไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ไปวัดช่วงนี้นะคะ อยากให้ทุกคนสวมแมสค่ะ สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ป้องกันโควิด-19 ค่ะ
ใช่นะทุกคนต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็วันนี้พวกเราสองคนจบคลิปกันดีกว่าเนาะถ้ายังไงฝากช่อง Inspire by Guss ด้วยนะคะแล้วก็น้อง
เอวี่ค่ะ
ค่ะ นะคะรักษาสุขภาพตัวเองอยู่เย็นเป็นสุขเจริญในหน้าที่การงานและสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบายลาไปกับขนมปังนะ บ๊ายบายค่ะ